สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะมาพบพ้อกับนุ่นคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีเนาะนุ่นก็ได้เดินทางตั้งแต่บ้านพู้นแหละ มาในเมืองเนาะเข้ามาในเมืองเพื่อมาเอาเครื่องฝากจาก พ่อไซเนาะที่เพิ่นฝากเครื่องฝากของมาให้จะเป็นอย่างนั้นเนาะทุกคนเข้าไปเบิ่งอยู่ในว่ามันเป็นแก๊สแนวใดมันเป็นรูปลักษณะแนวใดเนาะนุ่นยังบ่เห็นเลยยังบ่เห็นรูปห่างเลยตอนนี้นุ่นก็อยู่ที่ไปรษณีย์แขวงอุดมไซเนาะเพิ่นฝากอยู่ไปรษณีย์มาให้นุ่นเนาะตอนนี้เฮาไปข้างในกันเลยมันเป็นอะไรเนาะทุกคนไป ตอนนี้เนาะนุ่นกะมาเอาเครื่องแล้วเนาะทุกคนคือเครื่องฝากจากพ่อไซเนาะที่ฝากให้นุ่นนี่เครื่องมาฮอดแล้วนี่ได้แล้ว นะ ฉันมันนี้ นี่เซ็นเนาะ กำลังสิเอาเครื่องแก๊สบักใหญ่ๆ ต้องขอบใจพ่อไซเนาะที่ฝากเครื่องมาให้เนาะ เราเอาเครื่องก่อนเซ็นแล้วแล้วก็บัตรประจำตัวก็ยังอยู่ในพุ่น บ่เคยมาเอาเครื่องจักเทื่อ ครั้งแรกนี่มาเอาเครื่อง เดี๋ยวถ้าแป๊บนึงเนาะก็สิเอาเครื่องได้ละ
อยู่หลัก32เนาะ
โดนมาแหละ ทาน้อยนึงจักแม่นหยังเนาะทุกคนต้องไปเบิ่งนำกันเนาะเดี๋ยวนุ่นสิเอาเครื่องนี่ไป แกะ ไปแกะกล่องเนาะอยู่เฮือนพุ่นแหละว่ามีหยังแด่เนาะมาเบิ่งนำกันเพราะว่า อันพ่อเพิ่นก็โทรหาว่าเครื่องฮอดแล้วก็ได้ประมาณ2 อาทิตย์เนาะนุ่นก็หามาเบิ่งมื้อนี้เนาะเพราะว่าอันค่าเวียกแดอันอยู่บ้านก็ไกลออกมาพี่มันไกลนะ นี่เบิ่งแต่งตัวนะคือสิหนาว บัตรประจำ เอาบัตรประจำตัวมาอันเอา ได้แล้วเนาะ
ได้ละช่วงนี้ก็มีโปรโมชันบ่ได้ติดหาทางนี้
อ๋อโดยขอบใจเด้อ แกบ่ใหญ่คนหนักเลย ทั้งเครื่องแล้วเดี๋ยวจะตามเครื่องกลับไปแล้ว ทุกคนหลังจากที่นุ่นไปเอาเครื่องฝากจากพ่อไซเนาะมากะตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะเฮาสิมา แกะกล่องเบิ่งว่าอยู่ในนี่มันแม่นหยังเนาะทุกคนนี่ โคตรหนักเลยแล้วก็นุ่นตางอยู่อัน <laughs> รถจักรมาเนาะเกือบล้มตามทาง <laughs> ทางคดเนาะทางโค้งหลายเดี๋ยวนุ่นจะมาเจาะแก๊สแล้วเนาะ โอ้นี่เพิ่นก็จะติดมันเป็นพัสดุไทยเลยเนาะ
มีปดี
ป้ารีดบักดีๆดูหนาจักมีจักแก๊สหูอยู่ในนี่เพราะว่ามันหนาแฮงเนาะ ตอนนู้นเอามาคือแบบแก๊สมันใหญ่กว่ารถนะเกือบล้มตามทาง โอ้มันมีสองสั้นนี่เขาเฮ็ดดีสุดเลย เอ้ โอ้เต็ม โอ้ย อย่างได้เนาะอู้หลายแท้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่ามันอย่างแดรู้จีกเลยเพราะว่า เฮาขี่รถมาไกลนะตั้งแต่บ้านนู่นออกไปในเมืองมันก็ไกลเนาะแล้วก็อีกอย่างฝากก็มันก็ไกลอีกแล้วเนาะ ก็อันนี้มันอย่าง จำหน่ายมันยังอันนี้เนาะเบิ่งเนาะแต่ละอย่าง โอ้ อันนี้เป็นเดี๋ยวกันเนาะ เสื้อ <laughs> สำหรับไปป่า โอ้งามงามสีสัน <laughs> เสื้อบ่างดีดีดีนั่นนี่แหละสิเอาไปป่าเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งสิ้นที่สองกันเลยมันอย่างแด เอาเบิ่งสิ้นที่สองว่ามันหยัง โอ้ โอ้อันนี้เป็นเสื้อเนาะ เสื้อสั้นเด้อ โอ้เสื้อสั้นเสื้อกีฬา ใหญ่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งเส้นที่สามว่าแม่นหยังเนาะโอ้ลายแห้งอยู่เต็ม มาเบิ่งเส้นที่สามก่อน อันนี้ก็จะเป็นเสื้อคือกันเนาะเสื้อกีฬา นี่ งาม สีอู้หลายแห้งเนาะทุกคนเต็มแก๊ส เดี๋ยวก่อนเราจะจิกหมดนี่ก็บ่แม่นง่ายเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเสื้อกีฬาคือกันนี่แต่เราจะบ่เจาะแล้ว อันนี้ก็เป็นเสื้อ โอ้อันนี้มันเสื้อยาว เดี๋ยวเจาะมา ว้าวเสื้อสำหรับไปป่าเนาะ เฮานุ่ง ถ่ายคลิปถ่ายหยังได้อันนี้ส่งบ่นี่ ไม่อยากว่าอันนี้ <laughs> บ่เข้าใจว่าแม่นหยัง เดี๋ยว <laughs> บ่รู้ว่าแม่นหยังอันนี้ คือเพิ่นห่อดีหลายเนาะเพราะว่านี่เพิ่นห่อเป็นแบบนี้เลย โอ้อันนี้มันเกิบ <laughs> เบิ่งเกิบก่อน โอ้เกิบงามเด้ นี่ ว้าว เดี๋ยวเบิ่ง อันนี้เป็นของน้องนุ่นบ่นี่ งาม น่าจะเป็นของน้องนุ่นเนาะเพราะว่าอยากเดี๋ยวนุ่นเบิ่งก่อน อันนี้ก็น่าจะเป็น เสื้ออีกเนาะอยากนั่นหน่อยนึงเพราะว่ามีรถเที่ยวหลายมื้อนี้เป็นมื้อบุญอยู่บ้านนี่เนาะ คือเพิ่นห่อหมดเนาะ ห่อด้วยพัสดุแบบดีสุดเลยบ่จีกบ่หยังเลยมาฮอดพี่ก็ยังดีคือเก่า อันนี้ก็น่าจะเป็นเสื้อเก่าเนาะทุกคน นี่ตัวนี้เป็นหยังน้อนี่เดี๋ยวป้านาดีแท้ว่ะ อันนี้มันเกิบ พร้อมกับถุงตีนด้วย มีถุงตีนน้ำ39ลองเบิ่ง ให้ถือไปยักเนาะ พอดีเลย ฟ้าพอดีซ้ำแต่แบบก๊อปมาเลยพอดี มีถุงตีนน้ำ เนาะมาเบิ่งต่อเลย อันนี้น่าเป็นส่งเนาะ โอ้ส่ง อันนี้ก็เป็นส่งอีกว้าตัวนี้ผู้ใดใส่วะนี่เบิ่ง
ว่าราบนะราบแบบ
แต่แพ้ดีได้ แต่มันใหญ่ ซ้ำนุ่นส่งเลย
กัน
เดี๋ยวอันนี้เบิ่ง
เป็นก็มันคือ
เบิ่งเบอร์34ใหญ่ แต่ผู้ชายนุ่นน่าจะพอดีเนาะ หลาย ฝากหลายแต่ว่าเขาเจ้าฝาก ส่วนหลายก็จะประมาณนั้น อันนี้32ใหญ่อยู่ ว้า32 34ใหญ่ ไม่ได้ตัวใหญ่ น้องไซน่าจะใส่ประมาณ29 30แต่ว่าก็บ่เป็นหยังอันนี้ เราก็เบิ่งไป อันใดเข้าก็นุ่งอันใดบ่เข้าก็เอาให้พี่น้อง มีอย่างนี้โอ้เกือบแถมวี กับผ้า เอามีดเราไปที่ไปใส่แล้ววันนี้เอา เกือบผ้า แต่บ่มีเบอร์เอ๊ะ แต่เบาคือสบายถือไปป่าเลย
ว่าคือยังสบายของพ่อก็โย
ส่งมันเนาะส่งสั้น เสื้อ ว้าสีแดงจะตลาดบาก เสื้อเนาะ นี่ก็เสื้อเสื้อ เสื้อโอ้ลายสุด เสื้อบดเนาะ อันนี้น่าจะเป็น ส่งแล้วก็มีเสื้อน้ำ โอ้เครื่องโคตรหลายเลยเนาะแล้วก็อันนี้คือนุ่นได้ เห็นเกิบเนาะที่พ่อเพิ่นฝากเนาะมี3คู่แต่ว่า คู่นี้พอดีเลยพอดีนุ่น แต่คู่นี้ก็พอดีแต่ว่าบ่แน่ใจว่าอันนี้จะพอดีบ่ลองเบิ่ง ว่าสิแบ่งให้น้องไซตีน้องไซความใหญ่เนาะใส่บ่ได้ โอ้อันนี้ก็พอดี <laughs> เข้าเต้นนุ่นคนเดียว เกิบนี่เข้าเต้นนุ่นคนเดียวเนาะสรุปกับเครื่องการได้ซ้ำนี่เนาะทุกคนป้าบักหลายเนาะโดยกาเครื่องจำนวนนี้ก็เป็นเครื่องจำนวนหลายแฮงเนาะที่พอไซเพิ่นฝากมาให้ก็ ต้องขอขอบมุกขอบใจแล้วก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะสุขภาพแข็งแรงซื้อได้ขายหมานค้าขายร่ำรวยเนาะ อันนี้นุ่นก็จะเอาไปให้พ่อให้แม่แล้วก็ ให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะได้นุ่งน้ำกันหมดเนาะกับพี่น้องนุ่นก็จะแจกให้นุ่งเนาะน้ำกันเกือบนี่ถือว่าพอดีเลยเนาะพอไซก็ถามเบอร์มาก็คิดว่ามันจะบ่พอดีแต่ว่านุ่นมาใส่นี่พอดีเลยเนาะ อันนี้ก็ต้องขอขอบใจเพิ่นหลายๆแล้วก็ นุ่นก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนไปกันเด้อบ๊ายบาย